สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอสว่านไร้สายของทางร้านนะครับ จะเป็นยี่ห้อ ZARINO นะครับผม ซึ่งตัวนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นล็อตใหม่เพิ่มของแถมมาให้มากกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าสเปคเราไม่ได้ลดเลยนะฮะ สเปคยังคงเดิมครับผม ซึ่งก็จะมีมาให้เลือกสามสีนะครับ ก็คือสีเหลือง สีน้ำเงิน แล้วก็สีดำครับผม เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของแถมในกล่องกันนะครับ เดี๋ยวมาดูของแถมที่แถมในกล่องกันนะครับผม ข้างนอกก็จะมีกล่องพลาสติกให้นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับผม ครับผมเปิดมาก็จะเจอคู่มือหนึ่งเล่มนะฮะ แล้วก็มี ตัวล็อก เอาไว้หนีบกับกางเกงนะครับ ติดกับตัวเครื่องนะฮะ ล็อตใหม่ก็จะแถมนี่มาให้นะครับ ตีนตุ๊กแกนะฮะ แล้วก็เกลียวตอกนะครับผม พร้อมใบขัดสีสามารถเอามาขัดสีรถก็ได้นะครับนี่นะครับ แล้วก็กระดาษทรายให้สองแผ่นนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นสิ่งที่ล็อตใหม่แถมมานะฮะ ที่เหลือก็ของแถมก็จะยังเหมือนเดิมนะครับผม ก็ให้สว่านหนึ่งตัวแบตเตอรี่สองก้อนนะครับผม แล้วก็แท่นชาร์จแบบ fast charge หนึ่งอันนะครับ มีสายอ่อนให้หนึ่งอัน มีตลับเมตร มีเทปพันสายไฟให้อย่างละอันนะครับ แล้วก็มีข้อต่อใส่ลูกบล็อกให้นะครับ ลูกบล็อกก็ให้ทั้งหมดเก้าลูกนะฮะ มีดอกเจาะไม้ให้สามดอกนะครับผม แล้วก็ดอกเจาะเหล็กให้สามดอกครับผม แล้วก็ดอกไขควงให้นะครับหกดอก กับดอกขันอีกหนึ่งดอกนะฮะ ก็ของแถมในกล่องก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูรายละเอียดตัวเครื่องกันนะครับผม เริ่มจากด้านบนเลยนะฮะ ตัวนี้จะมีปรับได้สองระดับนะครับ มีเลขหนึ่งกับเลขสองนะฮะ เลขหนึ่งก็คือรอบต่ำนะครับ เลขสองก็คือปรับเป็นรอบสูงนะฮะ ส่วนถัดมานะครับ ตรงนี้จะมีอยู่สามระบบนะครับ ถ้าเป็นรูปน็อตนะครับ ก็คือสำหรับ ระบบขันสกรูอะไรพวกนี้นะฮะ หรือถ้าเป็นอันกลาง เป็นรูปดอกสว่านนะครับสำหรับเจาะไม้เจาะเหล็กนะครับผม และอันสุดท้ายรูปค้อนนะครับ ก็คือสำหรับระบบเจาะกระแทกเจาะปูนนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นปรับ ปรับ ปรับ torque นะฮะ อันนี้จะปรับได้ ยี่สิบห้า ระดับนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นสวิตช์ปรับซ้ายขวานะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีไฟ แอล อี ดี แจ้งเตือนนะครับ อันนี้จะเป็นแจ้งเตือนแบตเตอรี่นะครับ ว่าไฟเหลือเหลืออยู่เท่าไหร่ ถ้าสามสีก็ ไฟไฟอยู่เต็มนะฮะ แต่ถ้าแบตใกล้หมดมันก็จะเหลือแค่สีแดงนะครับผม แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างให้นะครับ เผื่อเราขันในซอกมืดนะครับ มันจะช่วยในการมองเห็นนะครับผม ตรงท้ายแบตตรงนี้ก็สามารถเช็คไฟได้นะครับ ว่าไฟเต็มหรือไม่เต็มนะฮะ อันนี้ขึ้นสามขีดก็คือไฟเต็มเปี่ยมครับผม รุ่นนี้ก็จะมีสายคล้องให้ด้วยนะฮะ สรุปจุดเด่นคร่าวๆนะครับ ของยี่ห้อนี้นะฮะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นสามระบบนะครับ หลายๆรุ่นเขาบอกว่าเจาะปูนได้เหมือนกัน แต่ว่าเขามีแค่ระบบเดียว คือพวกนั้นมันจะไม่ค่อยทนนะฮะ ถ้าเป็นเจาะกระแทกนะครับ เนี่ยนะครับกระแทกเลย อันนี้จะทนกว่าเหมือนพวก สว่านสองระบบ ที่ใช้กันทั่วไปเลยนะครับ จุดเด่นถัดมาก็คือความแรงนะครับ ถ้าเป็นของทางร้านนะครับ ใช้มือจับหัวไม่หยุดนะครับ แต่ถ้า เป็นรุ่นเกรดถูกนะฮะ มือจับ กดไปปุ๊บนิ่งเลยนะครับ อันนี้ถือว่าแบตของเราค่อนข้างแรงมากนะฮะ ถัดมาก็เรื่องแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของยี่ห้อนี้เลยฮะ แบตเตอรี่ของเรา เป็นแบตเตอรี่เกรดคุณภาพสูงนะครับผม ซึ่งจะสามารถใช้งานได้นานกว่า แล้วก็แรงกว่าด้วยนะครับ หลักฐานก็คือเมื่อกี้นะครับ ที่เราจับแล้วไม่หมุน อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติของแบตเตอรี่เกรดอย่างดีนะฮะ จุดเด่นอีกอันนึงนะครับก็คือ เราจะมีแท่นชาร์จเป็นแบบ fast charge นะครับ มันจะเร็วกว่าพวกแบบสายเสียบสองเท่านะฮะ อันนี้สำหรับคนที่ใช้งานเป็นประจำนะครับ อันนี้ สำคัญเลยนะครับ ซึ่งสามารถ ใช้ถ่านสองก้อนสลับกันใช้ได้ทั้งวันนะครับผม นี่ก็จุดเด่นคร่าวๆของยี่ห้อนี้นะครับผม เรื่องการรับประกันนะครับ ตัวนี้จะประกันมอเตอร์เครื่องให้ หก เดือนครับผม ส่วนราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ราคานี้เท่ากันทุกๆสีนะครับผม ตัวนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปมากที่สุดแล้วครับ ถ้าในราคาไม่เกิน สองพัน บาท ผมว่าตัวเนี้ย ดีที่สุดแล้วครับผม สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็ระบุสีที่ต้องการ แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรทางกล่องข้อความได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ